โอเค อ่ะก็สวัสดี ก็ผมจะมาเล่นให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง คือผมนั่งคิดมุกอยู่ เอ๊ะจะเอาตัวเนี้ย มาจับคู่ <laughs> มาจับคู่กับกีตาร์ตัวไหนที่มันไม่ให้ กระทบราคากับชาวบ้านเขา ก็ ก็ผมก็ ก็คงต้องเป็นของตัวเองนั่นแหละ ผมว่าตัวเนี้ยเหมาะสุดละ เพราะว่า เอ่อ มันเป็นกีตาร์แบรนด์ผมเอง อ่าผมจะทำลดราคามันก็ไม่เกิดปัญหากับใคร โอเค ก็ประมาณนี้ ผมจับคู่ให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเอ่อ Transacoustic วาย สอง นะครับ ของ DOUBLE Y สอง เอ่อไม่ต้องเจาะนะครับ มีลำโพงในตัวโดยไม่ต้องเจาะ มันมืดจังวะ เอ่อเจาะแค่ก้นนะครับ เอาไว้เสียบแจ็ค เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมเจ็บเสียบแจ็คให้ดีกว่า เดี๋ยวลองเสียบแจ็คดู แป๊บนึงนะ โอ้ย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 ปิดไมค์ก่อน ปิดไมค์ก่อน ปิดไมค์ก่อน โอเค ขอปิด อ๋อมันก็ทุลักทุเลเดี๋ยวผมหันไมค์ไปที่ตู้แอมก่อนนะ เอาเป็นคอรัสแล้วกัน มันจะถึงหรือเปล่าล่ะ มันทุลักทุเลหน่อยนะโหลโหลโอเคปิดดีกว่า คร่าวๆแล้วกันเนาะ ก็ให้ฟังแบบคร่าวๆแล้วกันโอเคก็เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังแล้วกันสำหรับใครที่มีกีตาร์อยู่แล้วผมแยกแยะแยกให้ก่อนนะเป็นสัดเป็นส่วนๆก่อนใครที่มีกีตาร์อยู่แล้ว แต่อยากไอ้ได้ระบบไฟฟ้านี้ซื้อไปติดตั้งเอง มันจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับเออแต่ว่า มีกีตาร์อยู่แล้วหรือมาให้ผมติดตั้งให้ก็ได้ก็ติดตั้งฟรีนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทง่ายๆเลยติดแค่ก้นนะครับ เออง่ายๆเลยแล้วก็อ่ะส่วนใครที่ยังไม่มีกีตาร์แต่อยากได้ระบบไฟฟ้านี้คู่กับกีตาร์สักตัวหนึ่งเอ่อที่มันเป็นโปรโมชั่นหน่อยก็อันนี้นะครับแนะนำเดี๋ยวผมเคาะราคาก่อนกีตาร์ตัวนี้ถ้าปกติมันจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บวกตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย มันจะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาทเอ่อผมกะว่าจะขายสัก สี่พันสี่ร้อย ลบ สี่พันสี่ร้อย ลดไป สี่ร้อยห้าสิบ เออ ผมว่าได้เนาะ ยังไงก็ได้ อืมหาเรื่องไปงั้นแหละ ก็คือเอ่อ ลดจากจาก สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ตัวนี้เลยจะเป็น Most M เก้าสิบ นี่เลยหน้าไม้แท้ top solid นะครับส่วนด้านข้างกับด้านหลังจะเป็นไม้ลามิเนตวอลนัทโคตรสวยนะครับสวยมากนะครับตัวนี้ เออแล้วก็เป็นการไม่ได้ไม่ได้ปิดขอบโชว์ลายไม้แบบ solid ให้ดูแบบจังๆเลยนะครับโอเคก็ก็ประมาณนี้สำหรับคู่นี้ระบบไฟฟ้านี้กับกีตาร์ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับพร้อมของแถม เปิดไมค์เปิดก่อน โอเค โอเค แป๊บหนึ่งเออช่างมันแล้วกันเออผมเล่นไปแล้วเนาะต้นคลิปโอเคก็สนใจก็มีสองทรงนะเดี๋ยวตัวเต็มไปไหนวะ เออมันมีสองทรงมีทรงเนี้ยคอเว้ากับกับตัวเต็มนะครับเออแล้วเท่ากันคิดไปเท่ากันเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวผมจะลงตามแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆเป็นเพิ่มเป็นตัวเลือกให้ละกันโอเคสนใจก็สั่งซื้อกันได้นะครับแนะนำใครไม่รู้จะเอาโอ้โหสวยเลยว่ะ สุ่มนะเนี่ยสุ่มหยิบมานะเนี่ยอย่างกับโคอะเลยเหมือนไม้โคอะเลยนะ แหมไม่อยากจะโม้เออก็ก็ประมาณนี้เดี๋ยว อืม ก็ไม่มีอะไรแล้วก็แค่จะมาบอกโปรเฉยๆลดลดสี่ร้อยห้าสิบบาทมันดูมันดูแบบเฮ้ยลดไม่ได้ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่แต่คือมันตื่นมันลดเยอะนะเพราะว่าราคาที่ผมตั้งขายกีตาร์มันก็บีบสุดๆแล้วแล้วมาจับคู่กันอย่างเงี้ยมันก็เหมือน เอ่อแบ่งกำไรอันนี้ออกหน่อยนึงแบ่งกำไรอันนี้ออกหน่อยนึงให้มันเหลือในราคาเนี้ยผมว่าซื้อได้นะ ใช่ ซื้อได้ซื้อได้อยู่นะครับ อืม เพราะว่า แต่ว่า เออ ผมจะบอกข้อต่างก่อน ถ้าเกิดว่า อ้าว เฮ้ย แล้ว โอ เอส หนึ่ง อ่ะ กับตัวเนี้ย อันไหนมันดีกว่าล่ะ เอ่อ โอ เอส หนึ่ง ผมว่ามันเสียงมันดังกว่านะ แล้วก็ความชัดเขามีกว่า เพราะว่ายังไงอ่ะ ระบบแรงสั่นสะเทือนเขาอ่ะ ก็สู้ระบบเปียโซ่ไม่ได้ แต่ตัวเนี้ยมันมีระบบไมค์ช่วยนะ มันมีไมค์ด้วยนะครับ ก็ถ้าวัดกันแบบตัวต่อตัวเลย เอาตัวเนี้ย เอากีตาร์รุ่นเนี้ยเจาะ โอ เอส หนึ่ง แล้ว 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 แล้วมันนะ แล้วก็ตัวเป็นตัวนี้นั่งคู่กันอย่างเงี้ย มันจะ โอ เอส หนึ่ง จะ จะคมชัดกว่า แล้วก็จะมีความดังกว่าแน่ มันแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นระบบเปียโซ่ อันนี้เป็นระบบรับ รับแรงสั่นสะเทือน ยิ่งกีตาร์ที่ เอ่อ การประกอบเขาเนี่ย เอ่อ แรงสั่นสะเทือนเขายิ่งดีเท่าไหร่ ย่านเสียงเขาก็จะคมชัดแล้วก็ดังเท่านั้นนะครับ กีตาร์ก็มีส่วน แต่ว่าถ้าเป็นเปียโซ่อ่ะ ผมปิดนะ ผมปิดไปแล้ว เปียโซ่เขาจะรับตรงนี้โดยตรง นึกออกไหม ก็มันมี มันดี และขายดีนะ มันดีตรงที่แบบ คือมันไม่ต้องไปเจาะ คือบางคนเขา เขาแบบไม่อยากจะไปเจาะอะไรอย่างเงี้ย เอาแค่นี้เจาะแค่นี้พอ ก้นสายสะพายอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นรูอยู่แล้ว ยังไงมันก็เป็นปุ่มห้อยสายสะพายอยู่แล้ว แล้วก็เปลี่ยนเป็นรูแจ็คแทนแค่นั้นเอง อืม คือคนเขาชอบแบบนั้น ยิ่งบางทีใครที่มีกีตาร์แพงๆแบบตัวนึงหลายๆหมื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่อยากใส่ไฟฟ้าอย่างเงี้ย ต้องมาโดนเจาะบางทีก็ทำใจไม่ได้หรอก ผมก็เจอมาเยอะนะครับ เอ่อ ขอเข้ามาดู ผมเอางานมาให้ผมเจาะแต่ขอเข้ามายืนดูหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย แหม มันกดดันนะครับ แล้วก็คือกีตาร์รักเขาเราต้องเอาสว่านทิ่มแทงอย่างเงี้ย เออ นึกออกไหม <laughs> ก็ ก็ มันก็มี มันมีส่วนดีนะครับ มันมีส่วนดีตรงนี้ แล้วก็เป็นส่วนดีมากๆเลยสำหรับคนที่ไม่อยากเจาะกีตาร์ อืม ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่า เออ พูดไปแล้วแล้วกัน จาก ถ้าเกิดวัดกับ โอ เอส หนึ่ง แล้วถ้าเกิดต้องการเนื้อเสียงที่มันสุดยอด ผมแนะนำให้ติด โอ เอส หนึ่ง ดีกว่า แต่ถ้าเกิด เอ่อ มีโอกาสที่จะ เฮ้ย ผมมีกีตาร์หลายตัว มีโอกาสที่จะเอาไอ้ตัวเนี้ยไปใส่กับกีตาร์อีกตัวหนึ่ง มัน มันเคลื่อนย้ายง่ายนะครับ แค่ขันน็อตให้หลวมๆสองตัวแล้วก็หยิบออกได้เลย เออ ประโยชน์ของมันคือแบบเคลื่อนย้ายเปลี่ยนตัวถ่ายเปลี่ยนตัวอื่นไปใส่ตัวอื่นโดยที่ไม่ต้องแบบไปทิ่มแทงมันไปเจาะมัน เออ มันดีตรงนี้นะครับ เป็นรุ่นใหม่ที่ออกมาใหม่นะ โอเค ฝากด้วยแล้วกันนะ โปรนี้น่าสนใจไปก่อนสวัสดีครับ